สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภู ชาแนล นะฮะ จะเดิน
ข้างบ้านบ่าวเบียร์มีอะไร
ข้างบ้านบ่าวเบียร์มีอะไรนะฮะ
มีร้านอาหาร
มีร้านอาหารนะครับ
ชื่อดังเลยที่อำเภอธาตุพนม
ชื่อดังอืม
แมนวิวงามต้องไปไปเบิ่ง
ไปดูไปดูไปเบิ่งไปเบิ่งอ่าฮะ
แมนมีอะไรกินบ้างอย่างไปปุ๊บเดี๋ยวก็เจอร้านอาหารเลย
อ๋อดังเลยนะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมก็จะพา เอฟ ซี ไปดูกันนะ เอฟ ซี เนาะ
ได้
นะครับผม ไปกันครับผม
ไปดูเลย
อืม ครับ
ต้องมาปั้นกันนี่
ครับ
วันนี้
อืม โอ้โห อ๋อ มาเจอคนรอ อืม นะฮะ
ไปยังไง
ผมก็จะไปพา เอฟ ซี ไปดูร้านอาหารตรงนั้นใช่ไหม ไปดูไหม
อ๋อ เดี๋ยวผมขอรีวิวก่อน
โอเค
ไปด้วยกันนะ
อ่าโอเค เดี๋ยวครับ ผมก็จะเดินไปเนาะ เพราะว่าผมดูแล้วนะ เอฟ ซี นะครับ เป็น น่าจะ บางทีบอกว่านะ เป็นรีสอร์ทนะครับ ขายนงน้ำปั่นอะไรต่างๆ นี่นะฮะ อ่า นี่นะครับ เอฟ ซี ก็จะกล้าเนาะนะครับ ก็ถอนกล้านะครับ เพื่อที่ไปดำนานะฮะ ดำข้าวนะฮะเราก็จะไป อู้ ตรงนู้นร่มรื่นจังเป็นร้านเนาะ โอ้ ลิงไม้ อิงฟ้าเยอะมาก หอยตอนเต้นตอนเต้นอยู่พี่น้องเราก็จะเข้าไปในร้านนะฮะ มาถึงแล้วนะครับ ไหคำรีสอร์ท ชื่อว่าร้านอะไร โอ้ ร่มรื่นนะฮะ ไหคำการ์เด้นนะฮะ เอฟ ซี ผมก็จะเข้าไปกินน้ำเนาะ อ่า สั่งน้ำสั่งอะไรกินนะครับ กาแฟสดบริการอาหารเครื่องดื่มเนาะ นะฮะ ที่จอดรถ เข้าไปด้านในนะ ว้าว สวยนะฮะ นี่นะครับ ดีครับ ขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับผม ครับผม <laughs> นี่นะฮะ เข้ามาในร้านเนาะก็จะ สวยมากเลยนะฮะ อ่า ห้องครัวเดินนะครับ เราจะเดินดูเนาะความสวยงามของร้าน ในใจดวงเดียวนะครับซุ้มหนึ่งห้าเนาะ ก็จะมีบอกอยู่ อืม อืมนะครับ ว้าวนะฮะ มีโซนต่างๆเนาะ ผมก็จะ มาโซนนี้นะฮะ เอฟ ซี รางบัว นี่นะครับ ก็สามารถ ได้เนาะ นี่นะฮะ บ้านบ่าวเบี้ยนะครับอยู่ตรงนู้นนะฮะ นี่ ก็เป็นซุ้ม นะครับก็เป็นนั่งร่มรื่นดีนะ อ่านี่ครับบรรยากาศ แต่ละซุ้มนะฮะ เพราะว่าติดกับท้องไร่ท้องนาเนาะ คนก็มาพักเยอะนะฮะ เอฟ ซี แต่ผมก็จะขอถ่ายแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ ให้ดูบรรยากาศด้วยนะครับแล้วก็จะสั่งด้วยเนาะ สั่งกินนะสั่งอะไร นี่นะมีบ้านนะ บ้านข้างบนร้านนะ กำลังสร้างอยู่ อืม ร่มรื่นดีกำลังบัว อะไรต่างๆ นี่นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่จะมา ผ่านมาแถวนี้ก็แวะเข้ามา ชิมกาแฟจิบกาแฟเครื่องดื่มมี ครบนะฮะสีอาหารก็มีนะฮะ สวยมากเลยนะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับ โอเคเราก็จะสั่งน้ำเนาะ เป็นสุ่มนะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะ ไปนั่ง ตรงโซนที่ว่างเนาะนะ เอฟ ซี นะครับ เรามา ลอง ใช้บริการนะ เอฟ ซี ว่าเป็นอย่างไร นะครับ เลือกเอาตรงนี้แล้วกันนะฮะ ว้าวนะครับ ไปใกล้ๆนะฮะ อันนี้คืออะไรนะฮะ จะจะนอนเปลนะฮะ สวยจริงนะฮะ นี่ร่มรื่นมากเลย ว้าวนะฮะ เหมาะมากสำหรับคนที่จะนอนกลางวันนะฮะสินอนเล่นอย่างเงี้ย สั่งน้ำสั่งอะไรเครื่องดื่มมาทานนะฮะ มาเป็นเพื่อนมาเป็นกลุ่มนะฮะหรือว่ามากับคนรัก นะครับมาเป็นครอบครัวนะครับ มาได้นะฮะ นะครับก็จะเห็นให้เห็นเลยว่า มาที่นี่นะครับ ก็อยู่หน้าทางเข้าเนาะนะครับมากี่โมงกี่โมงนะฮะสิ เวลาเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะฮะ นี่นะครับเป็นไงบ้างนะฮะ เรามาลอง ดื่มน้ำกันนะ เอฟ ซี สั่งน้ำอยู่นะฮะ นี่นะครับรายการแต่ละซุ้มก็ลูกค้าสามารถโทรสั่งอาหารเพิ่มเติมได้ที่นี่นะฮะ โอ้มืดจัง อ่านี่นะฮะ สามารถโทรสั่งอาหารได้เพิ่มเติมเนาะ ระยะถ่ายมาแล้วนะครับชาเย็นเนาะ นะครับ
ถ้าฝั่งนั้นจะลมเย็นกว่า
ครับ
ฝั่งนั้นจะลมเย็น
อ๋อ นะครับผม ก็มาลองสัมผัสนะจะเอาลง YouTube นะครับผม
ค่ะ
เอานี่ครับถ่ายเลย
ค่ะ
อ่าอ่าเนี่ยนะครับชาเย็นเอา กับอ่า บรรยากาศนะครับ ร่มรื่นแล้วก็ ข้างๆก็เป็น ท้องไร่ท้องนาใน เอฟ ซี เนาะนะครับผม อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ ชาเย็นของเรานะฮะ อา ชื่นใจนะฮะ โอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับช่องทัพภู ชาแนล และ สู้เพื่อแม่ ชาแนล เนาะนะครับ ขอบคุณมากครับผม